ฮึด เอมเบเลอร์เพนกวินเอ็กนั่นแหละ อืม ฮ่าฮ่า Shadow Cutter งั้นหรือ Shadow Cutter หรือ เออแล้วยิงจากเอ้ย โอ้ แตกเตะกลับเฮ้ย อะไรวะ โอ้โห เตะกลับได้ครับกูว่าแล้ว โอ้โห มายังมีตรงนี้อีก โอ้โห สุดยอด เป็นคอมโบที่โคตรเท่ สุดยอด เชียร์แล้ว ไม่ได้แล้ว โลโคโค่ นายเป็นกัปตันที่ฉันเลือกมาเฮ้อ หัดแห่งจิตวิญญาณ เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel kdsnc นะครับวันนี้กลับมาอยู่ในเกมเดิมนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นเกมอะไรนะครับผม เอาล่ะ วันนี้จะเป็นทีมที่แบบว่ามีแต่นักเตะเบอร์สิบนะครับ คือ เรามาเข้าสู่ช่วง จัดทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เผื่อคลิปอะไรที่แล้วที่บอกว่าจัดทีมอ่ะ ต้องทำยังไงอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะมาเปลี่ยนให้ดูเลย ตัวแรกนะครับ ไม่เออคือคราวนี้จะไม่รวมภาคของภาคโกนะครับผม ตัวแรกครับเปลี่ยนฮิโรโตะออกครับ เอาเป็นซากินุมะโอซามุครับ หรือเดซามนั่นเอง นักเตะเบอร์สิบครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ นีโอเจแปนครับ โอเค อ่า เปลี่ยนไทโยออกเป็นโกเอนจิชูยะครับ อ่า ต่อไปก็อัฟโรดี้ครับผมแอฟโฟไดที เอาเป็นตอนเบอร์สิบใช่ไหม ตอนเบอร์สิบก็ต้องเป็น อ่า ตอนอยู่เซลสื่อครับ เขาใส่เสื้อเบอร์สิบนะครับผม ต่อไปก็เบิร์นครับ อ่า เบิร์น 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 เบิร์นอยู่ไหนวะ หายากว่ะ เบิร์นครับ กาเซลก็ใส่เบอร์สิบนะครับผม เบิร์น กาเซล แล้วก็ไซเซนโทโกะครับผม ใครไม่รู้จักก็ไปหาข้อมูลได้นะครับ ไซเซนโทโกะคือใครนะครับ โอเค ไซเซนโทโกะก็เบอร์สิบ ต่อไปก็ ฟุโดอาคิโอะตอนอยู่ชินเทโคคุครับผม อยู่ไหนวะ ฟุโดครับ ไอทรงผมโมฮอคอะครับ ตอนอยู่เทโคชินเทโคคุ เบอร์สิบเหมือนกันครับผม เอ่อ ต่อไปก็ ริกะ ลิกะ เอ่อ ลิกะ ใครอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นึกได้แล้ว นี่ไง ลิกะครับผม ใส่เสื้อเบอร์สิบ ตอนอยู่ เอ่อ ทีมโอซาก้า ใช่ครับ ตอนอยู่ทีมโอซาก้านะครับ ต่อไปครับ ขาดเขาไม่ได้จริงๆครับ ขาดเขาแล้วจะตายนะครับ เอ็ดก้าครับ ใส่เสื้อเบอร์สิบ อย่างแน่นอนครับผม ต่อไปก็ฟิดิโอ อ่า ใครไม่รู้จักก็บ้าแล้วครับ อ่า ฟิดิโอ นะครับผม อ่า ฟิดิโอ ต่อไปโรนิโจครับ โรนิโจครับ อ่า เดอะคิงดอม โอเคครับ โรนิโจ ต่อไปก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับ อ่า จริงๆแล้วทีมนี้มีคนขอเข้ามาครับผม แต่ว่าเขาขอให้ผมเลือก อ่า ผู้รักษาประตูเป็นโลโคโค่ครับ ผมก็จัดให้ครับผม โลโคโค่เสร็จแล้วก็ อ่า เดโมนิโอสตาด้านะครับ โอเค นั่นคือใคร นั่นก็คือคนที่หน้าเหมือนกับ เอ่อ ใครวะ คิโดครับ โอเค ต่อไปก็บาดับสลีทนะครับผม บาดับคือใครครับพี่ บาดับคือตัวนี้ ตอนแรกกูก็ไม่รู้หรอกครับ ต่อไปก็ เอ่อ เลเซ่ครับ เลเซ่นะ เลเซ่ ตอนนี้ อ่า เลเซ่ แล้วอาจจะมาถามผมอีกนะครับว่า พี่ครับทำไมถึงไม่เอาฮิโรโตะให้ให้ครับ ฮิโรโตะเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เลยไม่ได้อยู่นะครับผม ต่อไปก็ เอ่อ คิโด ยูโตะ ตอนอยู่เทโคคุครับ ใส่เสื้อเบอร์สิบ โอเคครับ นี่ก็คือทีมนะครับ อ่า เราซื้อเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ดิ เราจัดเรียบร้อยแล้วมาเปลี่ยนโลโก้กันก่อน วันนี้เราจะมาสู้ด้วยโลโก้ของ ทีมอะไรดีครับท่าน ทีมอะไรดี ทีมอะไรดี อืม อ่า ทีมนี้ดีกว่า รู้สึกว่าเป็นของอังกฤษนะ อังกฤษนะ อยู่ไหนวะ อ่า โอเคครับ เสร็จแล้วก็ออก จัดตำแหน่งกันนิดนึง อ่า เล่นแบบ กองหลังมีปะวะ ไม่รู้ครับ อ่า เอาแผนนี้แล้วกันนะ กองหลังสามก็พอ อ่าโลโคโค่กูอยู่ไหนวะ โอเค โทโกะ โทโกะ มันแย่มากก็ตอนที่ว่า มันจะรู้สึกว่าไม่มีกองหลังไงก็ไม่รู้ครับ รู้สึกมันโล้นๆครับ เหมือนแบบว่ามีกองหลังแค่เนี้ย โทโกะคนเดียวครับ จะสู้ได้ไหมเนี่ยชิบหาย โอเค อ่า ส่วนตัวสำรองก็เป็นพวกนี้แล้วกันเนาะ ไอไอ้นี่ <laughs> เอาไว้ไหนดีอะ อันนี้ดีกว่า ทีมไม่สมดุลนะมาก มากๆครับ ก่อนอื่นเรามาดูท่ากันก่อนเนาะ โอเคครับ ใส่ท่าไว้ ผมกลัวแบบว่า ผมเคยเอาท่าออกไปเยอะเลยนะ อ่า เอ็ดการ์ เอ็กซ์คาลิเบอร์ พาราดินสไต อัฟโฟดี้ก็ โอเค บัญญัติเทวะแหละ เฮี้ยมากครับ ไม่ฟิตซะด้วย ดูไม่ฟิตครับ เวน อ๋อ นี่ยังฟิตครับ โอเค โทโกะจ๋า โทโกะ โอเค มีท่าบล็อกไว้สักท่านึงก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ บิลสมัชเชอร์ อันนี้บาดาฟ เดี๋ยวดีกว่าเอา อ่า อย่างนี้ดีกว่า เบอร์มันเตะกลับได้เนาะ เอาไว้นี่แหละ เรามาจัดทีมกันตั้งแต่แรกเลย โอเคครับ เราจัดทีมเป็นที่เรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับผม เราไปเริ่มกันเลย เอาล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูล อ่า นักเตะเบอร์สิบนะครับ จากเว็บวิกิพีเดียนะครับผม ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ตรงอย่างแน่นอนครับ ว่าพวกนี้ที่ผมเลือกมาเบอร์สิบแน่นอนครับ แข่งกับ ทีมของซานักดีกว่า ได้ข่าวว่าโกก็หนึบเหมือนกัน โอเคครับ ซานักก็ซานัก
始めましょう。
และนี่ก็คือทีมที่เราได้เลือกกันมานะครับผม
チームの設定をしよう。
โค้ชก็เหมือนเดิม ผู้จัดการก็เหมือนเดิมครับ มันสุดยอดมาก เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย ฮึดช่อยอ มา
試合開始だ。
เดี๋ยวสู้กับซานะนะครับ อันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะมี วี สอง นะครับ เป็นแบบว่าภาคโกนะครับ คนที่ใส่เสื้อเบอร์สิบนะครับ
マイクに持ち替えた八島陽介。
Come on baby come on เอ้ย ซานาร์แม่งมาถึง อ่าอัฟโฟดี้ครับ เจ๋งมาก มาเดิมดีกว่า ไอชอชิชออาจิจะนี่แหละ ฮึด บัญญัติเทวะ อืมอ่ะฮะ โอเค ดูซิ ดูซิ นี่มัน Shadow Cutter โอ้โห หนึบใช้ได้ หนึบใช้ได้ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เอ็ดก้า โอเคครับ มาแล้ว มันชื่ออะไรวะตัวนี้ เดโมดิ เดโมดิโอ ตาด้าครับ โอเค โจออกมา เพนกวิน ฮึด เพนกวินเจอกับพัดเอ็ก โอ้โห เพนกวินตาแดงด้วย แรงแน่นอนครับท่านี้ แต่ว่า Shadow Cutter จะกระเด็นไหม โอ้โห มันรับเอาไว้ได้ เดี๋ยว Striker ตัวจริงยังไม่ออกโรงนั่นแหละไอ้น้อง อ้ายเอ็ดการ์แบบบอลมาก่อน ก่อนที่จะโดนยิง อ้ายเชี่ยเอ้ย โดนแล้วเนี่ย อะไรวะ เวรแล้วครับ แย่แล้วครับ เวลายิงมันต้องขำด้วยเหรอวะ โลโคโค่ นายคือผู้ถูกเลือกเป็นผู้รักษาประตูเว้ย เป็นกัปตันด้วยนะเว้ย รับบอลไว้ให้ได้ หัดแห่งจิตวิญญาณ ผายซา โถ่เอ้ย อะไรวะ มาถึงโดนยิงละ ไม่เป็นไรครับ มาละ ผมมีแผน กวนจิเราค่าเต็มแล้วครับ แต่มีเอ็ดการ์อยู่ใช่ไหม คงรู้นะครับว่าผมคิดจะทำอะไร นี่แหละ ฮึด เอ็กคาลิเบอร์ นี่แหละ ทวีคูณกับ นี่แหละ Maximum Fire นี่แหละครับ แน่นอน แน่นอนจริงๆ อันเนี้ยแน่นอน แน่นอนสิ แน่นอน อ่ะดูครับ Shadow Cutter กากๆอย่างนั้นน่ะกระเด็นไปสิ อืม เป็นไง ตีเสมอได้อย่างง่ายดายครับ สุดยอด เอ็ดการ์กับโคจิชูยะ แจ๋วมากครับ อะไร โอ้โห ยิงจากตำแหน่งนี้ นี่มัน พยัคฆ์คำรอนหรือ Tiger Dive นะครับ เตะจากตรงนี้เลยเหรอวะ งั้นก็ต้องเจอ ฮาเทวะเอ็ก อืม โอเคครับ ผู้เล่นเบอร์สิบครับ หรือก็คือยิงได้ทั้งทีมนั่นเอง เบิร์นครับ คราวที่แล้ว คลิปที่แล้วไม่ได้เอาลง ไม่ใช่ว่ายังไงหรอก ลืมครับ ลืม กูลืมก็ใจว่าครับ โอเค Fire Blizzard อ้ายลูกนี้แหละ Shadow Cutter อีกแล้ว เซต โอ้ย รับได้ครับ ยอดมาก รับ Fire Blizzard ได้อย่างไร อะไร ฟิโด โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงส่งบอลเหี้ยอะไรอย่างงี้เนี่ย เอ็ดก้า ส่งให้ฟิโดดีกว่า ฟิโดแล้ว <laughs> เสร็จกูละ จุบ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  โอดินซอส ฟิว อืม Shadow Cutter อะไร รับได้ปะวะ โอ้ กระเด็น สุดยอด มันยอดเยี่ยมมากครับ เราได้เปรียบคือทั้งทีมเราแม่งมีแต่เบอร์สิบ ส่วนใหญ่เบอร์สิบมันจะเป็นแบบว่าเหมือน เอส Striker หรือว่าเป็นกองกลางที่โคตรเก่งอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนใหญ่อะไรอะไรจะสไลด์เหรอ เวลาสวรรค์ ชิลครับ นั่นแหละกระเด็นไปตี แจ๋ว ต้องเจอนี่ นี่แหละ เมื่อกี้ มึงทำกูเจ็บแสบมาก มึงรับลูกยิงของกูนั้นหรือ ฮึด Emperor Penguin X นั่นแหละ อืม <laughs> เฮ้อ Shadow Cutter งั้นหรือ Shadow Cutter หรือ เออเรายิงจากเอ้ย โอ้ แตกเตะกลับเฮ้ย อะไรวะ โอ้โห เตะกลับได้ครับ กูว่าแล้ว โอ้โห มันยังมีตรงนี้อีก โอ้โห สุดยอด เป็นคอมโบที่โคตรเท่ สุดยอด เชียร์แล้ว ไม่ได้แล้ว โลโคโค่ นายเป็นกัปตันที่ฉันเลือกมา เฮ้อ หัดแห่งจิตวิญญาณ อ่า สบาย ชิวๆ เฮ้ยแต่เมื่อกี้แม่งอย่างเท่อะ
調子に乗らないことね。
แจ๋วว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เวแล้ว เชี่ย โอ้โห แม่งทำงี้กับกู มึงวิ่งเข้ามาชนอย่างเดียวกูก็กระเด็นแล้วนะเว้ย ทำเกินไปเปล่า อะไร ทำอะไรอะ อะไร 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 ไปเลยเอ็ดการ์มึงวิ่งขึ้นไปดิหามเอ้ย ไม่มีวิ่งขึ้นไปวะ นี่มันอืม บาดาบ โค้งสว่านมรณะ เดสเปีย โอเคต่อด้วย โกเอนจิชูยะ แม็กซิมัมไฟเยอร์ โอ้โหลูกนี้ครับ แน่นอนครับเป็นประตูให้เราด่างแน่นอน Shadow Cutter อย่างนายอ่ะกระเด็นแน่นอน อืมฮึอืมฮึฮึ ฮ่าฮ่า สุดยอดทีมนี้มันทั้งสุดยอด สุดยอดมากครับ อ่า อ่า อย่าให้สานาสิโอ้โหอะไรวะ โอ้โหลูกนี้มันก็แรงด้วยดิ อือหือ แม่งทำลายสภาพแวดล้อมมากท่านี้ไม่เป็นไรโลคาโคโลคาโคของเรา เนื้อ หัดแห่งจิตวิญญาณ ดีครับ ดีมากโลโคโคแต่พลังมึงเหมือนว่ามันแบบว่ามันหมดหมดนะ ไว้แล้ว ตานะครับแบงบิ๊กซิทานโจโฉ เชียแล้ว เชียแล้วครับเฮียจริงๆครับอย่างนี้ เอาละครับเอ่อตัวนี้ชื่ออะไรนะสกุนิมุสสกุนิมะครับสกุนิมะ เอ้ย นี่แหละโดน อืม บัญญัติเทวะ เฮ้อ นี่ <laughs> เสร็จกู เฮ้ยเอาละอัดเข้าไปเลย ดีมาก กาเซลยิงแรงอยู่แล้วครับได้บัญญัติเทวะมาช่วยด้วย แน่นอนลูกนี้ อือหือ โก เรียบร้อย แต่อย่าประมาทครับเรานำมันแค่สามลูก ประมาทไม่ได้หรอกครับเกมเหี้ยนี่อ๋อเห็นไหม อะไร อะไรเราโอ้ย อะไรวะ โอ้โหนี่มัน ยางทำไมบอลมันยืดเหมือนยางอย่างนี้วะ เฮียแล้วซานะอีกแล้วอ่ะโอเค พีโดดีมากครับ อ่าหมดครึ่งแรก โอเคโอเคโอเคหมดครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราสมควรที่ต้องเปลี่ยนใครออกเปลี่ยนใครเข้าบ้าง อ่า อ่าโอเค อ่า โอเคครับ เปลี่ยนเท่านี้แล้วกัน โรสแปนไม่เอาดีครับ ไม่ไหวครับ ยิงให้ตายไงมันก็ยิงไม่เข้าครับ อันนี้ผมบอกตรงๆเลย ไอ้โรสแปนของของใครวะมันชื่อลิกานะอีดำอะไรนั่นน่ะ มาครึ่งหลังเราก็ยังได้เปรียบอยู่ แถมมีโรนิโจเข้ามาด้วย เฮีย เฮ้ยหนา อย่า ผู้สาประตูกูยังเจ็บอยู่นะเว้ย โอ้โห นี่มัน อ๋อ อ๋อ ปืน ปืนนี้เราจำได้ ไอ้เหี้ย พลัง โอ้โห อ่า หาเทวะ โอ้ย กระเด็นครับ แย่แล้ว มันเป็นเรื่องที่แย่มาก ตอนนี้ผู้รักษาประตูของเรา ไม่สามารถรับลูกได้อีกแล้วครับ ดังนั้น เราจะต้องโดนมันแย่งสัตว์เอ้ย โอ้โห โอ้โห พระเจ้า พระเจ้า เอ้ย เดี๋ยว อ้ายมึงวิ่งเข้าไปหามัน เหี้ยโดนยิงวะเนี่ย อ๋อ ตกใจครับนึกว่าโดนยิง อ้ายมันชาร์จแล้ว โอเค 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 ยังได้เปรียบครับ โอเค โอเค อ่า เอ็ดการ์มันวิ่งช้ายังวะ เฮีย เอ็ดการ์เสือกวิ่งไปหามันนี่ครับ โอ้โห ความโง่ ให้ตายสิ แย่แล้ว ไม่ใช่เล่นๆแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ็ดการ์ โอเค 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 เราได้เปรียบ เราได้เปรียบ โอเค เราได้เปรียบครับ เฮ้ย เอ็กคาลิเบอร์ มูดดีมาก โอ้โห อยู่ที่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ โกจิคุง Maximum Fire โอ้ย สุดยอด อะไร อะไร โอ้ย อ่า ดีครับ ห้าประตูต่อสอง แหม สองคนนี้เล่นเข้าขวากันได้ดีจริงๆเลยอ่ะ ต่อไปดูแซมบ้าสไตล์ครับ แซมบ้าสไตล์ของโรนิโจ แม่งยังไม่เต็มเลยครับ นี่ก็นานละ สไลด์ไม่ได้สักทีวะแค่คนคนเดียวเนี่ยฮะ อะไร ไม่มีอะไรสู้เวลาสวรรค์ได้หรอกไอ้เหี้ย โอ้โห คลื่นสุญญากาศ แล้วเมื่อไหร่มึงจะหมดมิกซี่ทาน โอเคครับมันหมดแล้ว อ่า โทโกะโชว์ท่าสักหน่อยสิ ฮึด The Tower กระเด็นไปซะ นี่ดีมาก ดีมากครับ อ๋อแซมบ้าไซยังใช้งานไม่ได้ ต้องใช้ฟิดีโออีกแล้ว อ่าใช้ลูกยิงนี้ดีกว่า เออโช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 สอนเทวะ โอเค Shadow Cutter อีกแล้วอ่ะ โอ้โห รับเอาไว้เลย สุดยอด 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 มันก็ยังหนึบอยู่นะ อะไร อะไรล่ะ จะไปไหนจ๊ะ อะไร อะไร จะไปไหนอ้ายกระเด็นกันหมดเลยชิบหาย เวทแล้ว เอาบอลมา โอเค โลโก้กำลังเติมพลังอยู่ครับตอนนี้เชี่ย โอ้ยสัตว์โดนเต็มๆ โอ้ย พระเจ้า อะไรกันเนี่ย อัจวะเอ็ก God Hand X อ่าอะไรวะ โลโคโค่นะเว้ย ในอนิเมะแม่งเจ๋งจังวะในเกมทำไมมันทุเรศอย่างนี้วะหรือผมอัพไม่เต็ม ยังไงก็ผมไม่มีปัญญาอัพนะครับ โมโหแล้วนะ ไอ้มึงก็ส่งบอลย้อยๆไปทำไม โรนิโจเอาบอลไว้ซะ ไอ้เวนเอ้ย ไอ้เสือกพลังหายอ่ะโอ้ยเวนแล้ว โอ้โห กงล้อวายุมันใช้ได้ไง มึงนี่เก่งลอกเลียนแบบข้าซะจริงๆเลยนะ ดีมากโรนิโจอยู่ใส โรนิโจไอ้เคียพลังอ้ามันมาไกลเกินไปแล้ว นี่ก็ไกลเกินหวาเวแล้วเวแล้วเวแล้วพลังก็จะหมด เอ้ย ฮึดชอ แซมบ้าไซ เฮ้ย Shadow Cutter งั้นหรือ เป็นไงวะ โอ้โหลูกยิงนี้ก็ยังไม่ไหวครับ ตอนนี้เราอยู่ ในสถานการณ์ที่คับขันและแย่มากๆ อืม Tiger Dive ครับ โอเคยิงจากตำแหน่งนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ หาเทวะก็พอยังไหวอยู่ เอ้ย หาเทวะ เอ้ย โอเคครับพลังหมดพอดี แย่แล้วตอนนี้แย่สุดๆอยู่ในช่วงที่ยากลำบากครับนักเตะคนนี้ ไม่เป็นไรเราสามารถทำประตูมันมาจากไหนวะต้องยิงแล้ว ฮึด บาเทิลอิมแพค อืม ลูกนี้แหละ แรงสุดๆ แรงสุดๆ แรงสุดติง อเดน อ่า รับได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเวแล้วเฮียแล้วครับ เฮียอย่างแรง เบิร์น เบิร์น ขอร้องละ ไปให้ทันเตะกลับให้ได้ เบิร์น เบิร์น อย่างน้อยก็ทำให้ลูกมันเบาลงเหรอวะ เบิร์น โอเบิร์นไม่ทันเฮียพลัง ว้า เวแล้ว กอนแฮนเอ้ย กระเด็น แขวก โดนจริงๆงี้ตายห่าแล้วครับ เวนแล้วครับ ทำไมโลโคโค่มันพลังมันขึ้นยากอ่ะ เกนดะยังหนึบกว่าเลยนะชิบหาย พูดตรงเลย เกนดะยังเจ๋งกว่าอีก เฮ้ย อะไรซานะจะสไลด์กว่า มีแต่ท่านี้เท่านั้น ที่ทำประตูให้เราได้ อ่า เจอนี่ Maximum Fire ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องดูก็รู้ ว่ามันต้องเข้า ว่ามันต้องเข้า เอ้ย นำแล้ว <laughs> หกต่อสี่ แต้มห่างกันอยู่แค่นิดเดียวเอง มันรู้สึกเสียวไส้มากครับ โกนจีก็พลังหมดแล้วอะ ทำไงดี ไอ้ไอ้อะไร อะไรล่ะ เจอนี่ไปหน่อยไหม วาร์ป การวาร์ปจริงๆมันวิ่งผ่านอุโมงค์เวลาอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นไรครับ เราจะต้องทำแต้มเพิ่มขึ้น มาแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งก็ยังดี นี่แหละ แข้งไฟ แข้งน้ำแข็ง ไฟเยอร์ บิสซาร์ เฮ้อ โอเคไหม กระเด็น อืม ตูม ตูม อ่า ดีมาก ยอด สุดยอด โอเค ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ลำบากมากครับ อะไร อะไร อย่านะ อย่านะ อย่าคิดอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ อ้าย มันยิงแล้ว อุ้ย ไหวเฮอริเคนด้วย ฟักยูมาก แต่จะรับได้ไหมเนี่ย แต่กลับก็ไม่ได้ครับ โอ้ย โลโคโค่พลังมาพอดีครับ โทริมาโนเซ่โอเค ฮึด หัดแห่งจิตวิญญาณของพวกเรา เฮ้อโอเค อ่า อ่า หอบครับ หอบเลยถึงกับหอบเลยทีเดียวเชียว อ่าเฮ้อมึงวิ่งมาชนกูเหรอช้าหน้าเหอะ โอเคครับ หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ชนะมาได้ครับ เจ็ดประตูต่อสี่นะครับ อันนี้เป็นแค่ V หนึ่ง เท่านั้นนะครับ V สอง มีอย่างแน่นอนครับ เป็นภาคโก โกโคโนสโตนด้วยนะครับ อ่า คือนักเตะเบอร์สิบมาแน่ นักเตะเบอร์สิบ วี ทู มาแน่ๆครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ของผมนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ